بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับขอชุกรต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเรานะครับให้พวกเรายังมีชีวิตยังมีลมหายใจนะครับ ให้พวกเราได้อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยในสถานที่ที่ทำให้เราสามารถที่จะปฏิบัติอิบาดะห์ได้อย่างสะดวก แล้วก็ง่ายดายนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์เช่นเคยนะครับเรามาพบกันในทุกๆค่ำของวันศุกร์นะครับซึ่งวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องราวที่ เป็นสิ่งที่สำคัญในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลักความเชื่อมั่นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะสัปดาห์นี้และสัปดาห์หน้าน่าจะจบเรื่องนี้นะครับเราค่อยต่อกันบทเรียนที่เราค้างกันไว้ในวิชาอื่นนะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับวันนี้เราเดินทางมาถึงข้อที่ 6 แล้ว นะครับสำหรับ สาเหตุสำคัญนะครับที่จะทำให้ เราเนี่ยเมื่อทำไปแล้วเมื่อกล่าวไปแล้วเมื่อพูดไปแล้วเนี่ยจะทำให้เราถึงขั้นตกจากความเป็นมุสลิมหรือตกออกจากศาสนาอิสลามนั่นเองนะครับซึ่งข้อที่6เนี่ยเชคมุฮัมมัดบินสุไลมาน รอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านได้กล่าวบอกว่า มันอิสตะฮซะอะบิชัยอินมินดีนิรรอซูลนะครับในบางรายงานบอกว่ามินดีนิลลาห์เอาซาวาบิฮิเอาอิกาบิฮิกะฟัรนะครับนั่นก็คือผู้ใดก็ตามที่เขาได้ดูหมิ่นเหยียดหยามอิสตะฮซะอะแปลว่าดูหมิ่นแปลว่าเหยียดหยามนะครับส่วนใดก็ตามสิ่งหนึ่งสิ่งใดในศาสนาของอัลลอฮ์ หรือในศาสนาของท่านรอซูลหมายถึงในบทบัญญัติของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือดูหมิ่นในเรื่องที่เกี่ยวกับการตอบแทนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือการลงโทษของอัลลอฮ์ นั่นแปลว่าเมื่อไรก็ตามที่เราทำเช่นนี้นะการกระทำนี้จะทำให้เราเนี่ยตกศาสนานะครับ ส่วนคำอธิบายว่ายังไงพี่น้องเชคซอเลห์ฟาวซาน ฮะฟิฎะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าในที่นี้หมายถึงการที่เรานั้นดูหมิ่นเหยียดหยามในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงประทานลงมา เพราะศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ยคืออะไรพี่น้อง คือสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานลงมาก็คือสิ่งที่มีอยู่ในอัลกุรอาน และสิ่งที่มีอยู่ในคำพูดอยู่ในการกระทำอยู่ในการปฏิบัติอยู่ในการยอมรับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่คือศาสนาฉะนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราดูหมิ่นเหยียดหยามต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ประทานลงมานะครับหรือดูหมิ่นต่อสิ่งใดก็ตามที่ท่านรอซูลได้นำมานั่นแปลว่าวะฮีเนี่ย หรือคำบัญชาของอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้มีเพียงแค่อยู่ในอัลกุรอานอย่างเดียวนะ แต่อยู่ในสุนนะห์ของรอซูลด้วย ใช่ไหมครับอยู่ในแบบฉบับของรอซูลด้วยพออัลลอฮ์สั่งบอกว่าวะมายันติกุอานินฮาวา มุฮัมมัดจะไม่พูดตามอารมณ์ ไม่ได้เหมือนอย่างเรา อารมณ์ดีก็พูดดีพูดหวาน แต่พอโมโหมาอะไรแล้วพี่น้องเป็นเรื่องอื่นแล้วเขานี่ ใช่ไหมครับแต่ท่านรอซูลจะไม่พูดตามอารมณ์อินฮุวะอิลลาวะฮยุยูฮา สิ่งที่ท่านรอซูลจะพูดนะเป็นวะฮีที่อัลลอฮ์ประทานลงมา ใช่ไหมครับซึ่งแตกต่างจากอัลกุรอานอัลกุรอานทั้งคำและความหมาย เป็นคำพูดของอัลลอฮ์และความหมายมาจากพระองค์ ใช่ไหมซึ่งในหะดีษที่ท่านรอซูลพูดเนี่ยความหมายเนี่ย มาจากอัลลอฮ์คำบัญชามาจากอัลลอฮ์แต่ท่านรอซูลพูดออกมาเป็นสำนวนของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนอกจากหะดีษกุดซี นะครับฉะนั้นตรงนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าเมื่อไรก็ตามที่เราดูหมิ่นเหยียดหยามต่อสิ่งที่อัลลอฮ์ตะอาลาประทานลงมาหมายความว่าสิ่งนั้นอยู่ในอัลกุรอานหรืออยู่ในสุนนะห์ของท่านรอซูล วะลากานะมินัสซุนะนิวัลมุสตะฮับบาตแม้กระทั่งว่าสิ่งที่เราดูหมิ่นเหยียดหยามจะเป็นสิ่งที่เป็นที่เรียกว่าสุนันหรือสุนนะห์หรือสิ่งที่ศาสนาชอบให้กระทำเนี่ย กัสซิวากเช่นการ สีฟันด้วยกับไม้สีวาก เห็นไหมบางทีเราเห็นคนถือไม้สีวากมาแล้วบอกไอ้สกปรกเนี่ย เห็นไหมเพราะคนไทยเราในแปรงสีฟันที่ไหนแปรงฟันในห้องน้ำ แต่พอเราเห็นสุนนะห์เนี่ยแบบอย่างที่ตะรอซูลสอนเอาไว้เนี่ยสีฟันตอนไหนพี่น้องออกจากบ้านเข้าบ้านเข้ามัสยิดอ่านอัลกุรอานยืนในซอฟหลังอาบก่อนอาบน้ำละหมาด ใช่ไหมครับเวลาที่มีกลิ่นปากเปลี่ยน ตื่นนอน ใช่ไหมครับจะสีฟันตลอดพอบางทีเราไปเห็นแบบนั้นแล้วเราก็พูดคำที่มันไม่ควรออกมาฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังวะกัสซิชาริบหรือแม้กระทั่งการตัดหนวดให้สั้น บางคนก็พูดเหยียดหยามคนตัดหนวดสั้นใช่ไหมครับวะอัคซิชะอริลอิบหรือแม้กระทั่งการถอนขนรักแร้ ใช่ไหมครับวะตัคลีมินอัฎาฟิรหรือแม้กระทั่งการตัดเล็บให้สั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นอะไรพี่น้องเป็นสุนนะห์เป็นสุนนะห์เป็นสุนันเป็นมุสตะฮับบาตฉะนั้นเชคบอกว่าอิดะสตะฮซะบิฮิซารกาฟิรันเมื่อไรที่เราดูหมิ่นเหยียดหยามต่อการงานเหล่านี้นั่นแปลว่า เราเนี่ย ตกศาสนาฉะนั้นอันตรายไหมพี่น้องอันตรายแล้วถ้าเราไม่เรียนล่ะ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับฉะนั้นเชคกล่าวต่อบอกว่า فالذي يستهزئ بشيء مما جاء به الرسول صلى الله عليه وسلم ดังนั้นสรุปว่าผู้ใดก็ตามที่เขาได้ดูหมิ่นได้เหยียดหยามสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสิ่งที่ท่านรอซูลนำมาไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นฟัรดู จะเป็นวาญิบ จะเป็นซุนนะห์นะครับการกระทำนั้นจะทำให้คนคนนั้นตกจากศาสนาอิสลามโดยทันทีเชคจึงบอกว่าดังนั้นมาบาลุกุมบิลลดียะกูลเราว่ายังไงล่ะ สำหรับคนที่เขาพูดบอกว่าอิอฟาอุลลิฮยะพี่น้องฟังให้ดีนะเชคถาม เขาถามบอกเราจะว่ายังไงสำหรับคนที่พูดบอกว่าการไว้เคราให้ยาวเนี่ยการตัดหนวดให้สั้นเนี่ยและการถอนขนรักแร้และการล้างซอกนิ้วมือเนี่ย อิสลามให้ความสำคัญนะแม้ขนาดว่าการอันบารอจิม ใช่ไหมการล้างซอกนิ้วเนี่ย ใช่ไหมครับการทำความสะอาดในเรื่องการขับถ่าย ใช่ไหมอีกให้ความสำคัญมากๆแต่ทุกวันนี้เราเพิ่งมาเห็นในช่วงเกิดอะไรพี่น้อง โควิด ใช่ไหม เขาส่งเสริมบอกว่าเราจะต้องล้างมือท่านั้น6ท่า7ท่า8ท่าซอกนิ้ว ทั้งท่านอิสลามสอนมา 1,400 กว่าปีแล้ว แต่บางทีเราไม่ให้ความสำคัญ แต่พอโควิดมาละพี่น้องเอ้ยล้างมือเหมือนมือจะเปื่อยถูแล้วถูอีกซอกนั้นซอกนี้ ใช่ไหมทั้งที่ศาสนาสอนมาแล้วเรื่องอะไรพี่น้องเรื่องของการขับถ่าย ใช่ไหมครับการชำระล้างอวัยวะให้สะอาดมีคนพูดบอกว่าฮาที่ฮิกุชู นี่มันเรื่องไร้สาระ นี่มันเป็นเพียงเรื่องเปลือกนอกไม่ได้มีความสำคัญอะไรมาก ใช่ไหมเราคิดยังไงกับคนที่พูดแบบนี้พี่น้อง เชคบอกฮาดะฮุวัลอิสติฮซาอุบิดีนิลลาฮิอัซซะวะญัลการพูดแค่นี้เนี่ย นี่คือการดูหมิ่นต่อศาสนาของอัลลอฮ์นะฉะนั้นเชคจึงบอกว่าอิซากาลูฮาดะชัยหากว่ามีคนพูดแบบนี้ว่าเรากานูฮุมยะมาลูนะฮูถึงแม้ว่าพูดแล้วเขาก็ทำ ใช่ไหมเชคบอกฟะอินนะฮุมยะรตัดดูนะอานิดดีนคนเหล่านั้นเขาตกจากศาสนาแล้วนะ ใช่ไหมครับลิอันนะฮาดะตะนักกุซุนเพราะการกระทำเนี้ยมันเป็นการดูหมิ่นต่อสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้นำมา ใช่ไหมเพราะวะฮีไม่ได้มีอยู่เพียงแค่อัลกุรอานสุนนะห์ท่านรอซูลก็เป็นวะฮีเป็นบัญชาจากอัลลอฮ์เป็นคำสั่งของอัลลอฮ์ดังนั้นหน้าที่ของเราเชคบอกฟัลวาญิบุ ฉะนั้นสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราเนี่ยในฐานะที่เป็นมุสลิมเนี่ยตะซีมุซุนนะติรรอซูลิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจะต้องให้ความยิ่งใหญ่ ให้ความสำคัญกับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะฮติรอมิฮาและจะต้องให้เกียรติด้วย จะต้องให้เกียรติด้วยวะฮัตตาเราอันนันอินซานเชคบอกว่าถึงขนาดที่ว่าในบางครั้งเราเนี่ยทำในสิ่งที่ฝ่าฝืนต่อคำสั่งของท่านรอซูล เรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราฝ่าฝืนนะ แต่ทำไมเพราะเราทำตามอารมณ์เชคบอกแต่ในเวลาเดียวกันเราให้เกียรติสุนนะของท่านรอซูล เช่นอะไร เช่นการใส่ กางเกงยาว อันนี้ไม่ใช่แค่เป็นซุนนะห์นี่เป็นวาญิบ ใช่ไหมรอซูลสั่งว่าห้ามผู้ชายห้ามใส่กางเกงเลยตะตุ่ม แต่เราใส่ยาวเพราะเราทำตามอารมณ์อยากจะสวย เดี๋ยวกลัวคนเขาจะดูหมิ่นว่าไอ้นี่มันบ้านมันกางเกงมันไม่มีได้ยังไง มันถึงใส่กางเกงลอยขนาดนี้ ใช่ไหมก็อยากให้มันดูสวยบาปไหมรู้ว่าบาปไหมรู้ว่าบาป แต่ทำไมพี่น้องแต่ว่ารู้ว่าสิ่งที่ท่านรอซูลสั่งเนี่ยจะต้องสั่งให้เกินให้เลยแต่ตุ่มใช่ไหมไม่ได้เหยียดหยามว่าโอ้ยเราไม่ใส่หรอกไอ้แบบนี้ เห็นไหมคือการดูหมิ่นต่อแบบอย่างดูหมิ่นต่อศาสนาเช่นอะไรอีกพี่น้อง เช่น โอ้อันนี้บ้านเราเนี่ยชัดเลย บทบัญญัติอิสลามเกี่ยวกับการกินอัลฎบะ ฎบอุนเนี่ยภาษาอาหรับภาษาไทยคือ ไฮยีน่า ไฮยีน่าพี่น้องรู้จักไฮยีน่าใช่ไหม ตัวไฮยีน่าเนี่ย ซอฮาบะห์ถามท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าไฮยีน่าเนี่ยล่าได้ไหม คำว่าล่าได้ไหมหมายถึงกินได้ไหม ต่อซุมบอกว่าซอยดุน แปลว่าสามารถที่จะล่าเพื่อจะกินเนื้อได้ อันนี้ คำสั่งไหม คำสั่ง ซอฮาบะห์ถามท่านรอซูลตอบนั่นแปลว่าในบทบัญญัติอิสลามสามารถที่จะกินเนื้อไฮยีน่าได้ พี่น้องอยากกินไหม เราไม่เคยกินในบ้านเราไม่มีไม่เคยกิน จะเอามาให้คนคงไม่กินนะ แต่ว่าถ้าเราซูลสั่งว่ากินได้ก็กินได้แต่ฉันไม่อยากกิน แต่ถ้าบอกว่าไอ้นี่กินหมา ฮะ นี่ดูหมิ่นป่ะเนี่ยเหยียดหยามไหมเหยียดหยามต่ออะไรคำสั่งของท่านรอซูล ฉะนั้นนี่คำพูดแบบนี้เป็นอันตรายพี่น้อง เหมือนพี่น้องเห็นไหมตอนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่ง โต๊ะ อาหารกับบรรดาซอฮาบะห์ เขาเอาตัวดอบเนี่ยดอบบุน แย้ทะเลทรายมันกินอะไรพี่น้อง มันกินอะไรครับ มันกินหญ้ามันกินพืชมันกินแมลงตัวเล็กๆเขาทำอาหารแล้วก็มาเสิร์ฟข้างหน้าท่านรอซูล ท่านคอลิดบินวาลีดเนี่ย ท่านกินเลยพี่น้องปึ๊บ ให้ก็แปลกใจว่าทำไมท่านรอซูลไม่ยื่นเอื้อมมือไปกินถามท่านรอซูลท่านรอซูลกินไม่ได้เหรอ ท่านรอซูลบอกว่าบ้านเมืองฉันเนี่ยไม่เคยกินกับการกินอาหารประเภทนี้ แต่ท่านรอซูลปฏิเสธไหมไม่ปฏิเสธแต่ยอมรับการกระทำของบรรดาซอฮาบะห์เพราะไม่ได้ห้าม ทำไมแล้วท่านรอซูลอยู่ที่ไหนพี่น้องท่านรอซูลเกิดที่ไหน อยู่มักกะฮ์ แล้วภูมิประเทศของมักกะฮ์เป็นยังไง เป็นภูเขา แล้วแย้นี่มันอยู่ไหน มันอยู่ในทะเลทราย ใช่ไหมครับมันอยู่ในทะเลทรายฉะนั้นภูมิประเทศที่เป็นภูเขาเนี่ยแย้เนี่ยน้อยฉะนั้นคนมักกะฮ์เนี่ยก็จะไม่ค่อยกินแย้เท่าไหร่ ใช่ไหมครับแต่เป็นแบบอย่างที่ท่านรอซูลยอมรับไหมยอมรับการกระทำนั่นแปลว่ากินได้ไหมกินได้ แต่ท่านรอซูลกินไหมท่านรอซูลไม่กินเพราะไม่เคยชินแต่ท่านรอซูลไม่ได้ตำหนิฉะนั้นหากว่าเราตำหนิบอกไอ้พวกนี้กินหมาเนี่ยอันตรายพี่น้อง บางคนไปเปรียบเทียบบอกว่าเอา ไฮยีน่ามันล่าสัตว์มันล่าเนื้อไม่ใช่เหรอ พี่น้องเข้าใจอย่างนะว่า คำสั่งในบางอย่างนะท่านรอซูลห้ามโดยรวม แต่ในขณะที่บางชนิดท่านรอซูลอนุญาตเป็นการเฉพาะ ใช่ไหมครับอนุญาตเป็นการเฉพาะ ถ้าหากว่าเราบอกว่าตัวไฮยีน่ากินล่าเนื้อเนี่ย ปลาฉลามกินยังไง ฉลามมันล่าไหม มันใช้อะไรพี่น้องมันใช้เขี้ยว ใช่ไหมครับแล้วมันก็กินเนื้อสัตว์ด้วยกันเนื้อสัตว์ทะเลนะ ลองเอาสัตว์อื่นโยนลงไปให้มันกินมันกินไหมมันก็กิน แต่ถ้ารอซูลอนุญาตเป็นการเฉพาะ ใช่ไหมครับฉะนั้นดอบอุนก็เหมือนกันเป็นคำอนุญาตเป็นคำสั่งที่อนุญาตเป็นการเฉพาะฉะนั้นสิ่งใดก็ตามในแบบอย่างของท่านรอซูลต่อให้เราเนี่ย เรื่องการกินเนี่ยบางอย่างเราไม่กล้ากินใช่ไหมแต่เราจะต้องให้เกียรติสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เกียรติหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอย่าพูดเหมือนที่คนทั่วไปเขาพูดกันบอกว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระมันเป็นเรื่องที่มันไม่มีคุณค่าอะไรฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นับว่าเป็นสิ่งที่จะทำให้เรานั้นตกจากศาสนานะครับเชคมุฮัมมัดนะครับยกอายะอัลกุรอานนั่นแปลว่าสิ่งที่ท่านพูดออกมานั้นไม่ได้เป็นคำพูดที่มาจากความคิดของท่านเองแต่มาจากอัลกุรอานนะครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นพี่น้องในยุคสมัยท่านรอซูลตอนท่านรอซูลออกไปทำสงครามตะบูกเนี่ย นะครับ เป็นสงครามที่จะต้องใช้ความอดทนอย่างมากใช่ไหมเพราะเดินทางตั้ง600กว่ากิโล คราวนี้คนที่ไปกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมระหว่างทางเนี่ยเกิดเหตุการณ์ มีมุสลิมกลุ่มหนึ่งเขานั่งจับกลุ่มกัน นะครับ ตามรายงานบอกว่าซุมมาฟีมัจลิซินซอรูยะกูลูพอพวกเขานั่งจับกลุ่มกันแล้วพวกเขาก็พูดบอกว่ามารอไอนามิสลกุรออีนามิสลุกุรออีนาฮาอูลา พวกเราไม่เคยเห็นแบบคนเหล่านี้เลยเนี่ยบรรดาคนที่จำอัลกุรอานในหมู่พวกเราเนี่ยเราไม่เคยเห็นแบบคนพวกนี้เลย เขาทำอะไรพี่น้องอักซาบุอัลซีนะ โกหกจังเลยนะคนพวกนี้ คนที่นั่งจับกลุ่มกันเนี่ยใครนะ ซอฮาบะห์นะ ที่ไปทำสงครามกับท่านรอซูลพอนั่งจับกลุ่มกันบอกว่าพวกเราไม่เคยเห็นคนที่จำอัลกุรอานเหมือนบรรดาซอฮาบะห์เหล่านี้เลยเนี่ยเป็นยังไงล่ะช่างเป็นคนที่พูดโกหก ว่าอัรกอบูบูตูนั้นช่างเป็นคนที่โอ้โหกินเหลือเกินกินเก่งกินจุ ว่าอัจบานุอินดัลลิกอมีนำซ้ำเวลาที่เผชิญหน้าศัตรูขี้ขลาด เนี่ยเขาพูดถึงใคร พูดถึงซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและเขาก็บอกว่ายาอานูนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะอัศฮาบุหมายความว่าอะไรหมายความว่าสิ่งที่คนเหล่านี้กำลังพูดถึงนะพูดถึงใครพูดถึงท่านรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์ของท่านรอซูลวะกานะมะอะฮุมชาบุนมินัศศอฮาบะติฟักตาฎมินฮาซัลกะลามในขณะที่คนเหล่านั้นกำลังนั่งจับกลุ่มคุยกันนะมีซอฮาบะห์ท่านหนึ่งเป็นเด็กหนุ่ม นั่งอยู่ร่วมกับวงสนทนาพอได้ยินแล้วเขาไม่พอใจในสิ่งที่บรรดาคนเหล่านั้นบอกก็เลยเดินไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไปเล่าสิ่งที่คนเหล่านั้นพูดให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟังพอไปถึงท่านรอซูลปรากฏว่าวะฮีถูกประทานลงมาแล้ว แปลว่าท่านรอซูลรู้ก่อนที่ซอฮาบะห์ท่านนั้นจะเดินไปหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงเดินไปหาคนกลุ่มนั้น แล้วก็ถามถึงสาเหตุที่ทำให้คนกลุ่มนั้นพูดเรื่องดังกล่าวพวกเขาทำไมพี่น้องยะตะซิรูนะลิมาอาลีมูอันนัรรอซูลอิตตละอะลามาดารฟีมัจลิซิฮิมวะกามะ พวกเขาก็เลยแก้ตัวต่างๆนานาบอกท่านรอซูลที่ฉันพูดไปมันอย่างนั้นมันอย่างนี้เขาพูดว่ายังไงพี่น้องพอท่านรอซูลรู้พอรู้ว่าท่านรอซูลรู้แล้วเนี่ยคนหนึ่งพอรู้ปุ๊บรีบลุกขึ้นจับเชือกอูฐของท่านรอซูลเอาไว้เลยพี่น้อง แล้วทำยังไงครับท่านรอซูลก็จะเดินหันหลังไปแล้วขี่อูฐไปเขาก็บอกท่านรอซูลบอกยารอซูลอัลลอฮ์ท่านรอซูลครับอินนานะตะฮัดดะซุหะดีษรุกาบเราก็เพียงแค่พูดเรื่องการเดินทางเท่านั้นเองท่านรอซูลนักตะอูบิฮิอันนัสซะฟารเราระหว่างเดินทางมันเหน็ดเหนื่อยท่านรอซูลไม่รู้จะเอาเรื่องอะไรมาพูดก็เอาเรื่องเหล่านี้มานั่งพูดกันมากอซัดนัลอิสติฮซาที่เราพูดเมื่อครู่เนี้ยเราไม่ได้มีเจตนาจะดูหมิ่นเหยียดหยามท่านรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์เลยว่าอินนามากอซัดนัลมัซะห์ ที่พวกเราพูดนะเราเพียงแค่หยอกล้อและล้อเล่นบรรดาซอฮาบะห์เพียงเท่านั้นเองท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้หันไปมองคนกลุ่มนั้นนะพร้อมกับอ่านอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาประทานลงมาที่อัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่าวะลาอินซะอันตะฮุมมุฮัมมัดหากว่าเจ้าถามพวกเขาว่าทำไมพวกเขาจึงพูดเช่นนั้นลายากูลุนนะพวกเขาจะกล่าวกับเจ้าอย่างแน่นอนว่าอินนามากุนนานะคูดุวะนะลอับที่พวกเราพูดที่พวกเราทำเมื่อครู่นั้นน่ะพวกเราเพียงแค่เล่นเล่นเฉยๆใช่ไหมเล่นเล่นเฉยๆอัลลอฮฺตะอาลาจึงกล่าวกับท่านรอซูลบอกกุลมุฮัมมัดกล่าวกับพวกเขาว่าอะบิลลาฮิวะอายาติฮิวะรอซูลิฮิกุนตุมตัสตะฮซิอูน ด้วยกับอัลลอฮ์ด้วยกับสัญญาณของพระองค์ด้วยกับรอซูลของอัลลอฮ์กันนั้นหรือที่พวกเจ้าเอามาเป็นเรื่องล้อเล่น เอามาเป็นเรื่องเหยียดหยามเนี่ยอัลลอฮ์บอกลาตะตะซิรูวันนี้พวกเจ้าไม่ต้องมาแก้ตัวกอดกะฟัรตุมพวกเจ้าได้ปฏิเสธแล้ว บะอดะอีมานิกุมหลังจากที่พวกเจ้ามีอีมานมาก่อนหน้านี้นั่นแปลว่าสิ่งที่พวกเขาพูดออกไปนั่นน่ะเป็นการกระทำที่ทำให้พวกเขาตกจากศาสนาเป็นการปฏิเสธต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นตรงนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าการกระทำเหล่านี้เป็นสิ่งที่ อันตราย เชคซอเลห์ฟาซานจึงบอกว่าฟะฮาดะดะลีลุนตรงนี้อายะนี้จึงเป็นหลักฐานที่บอกว่าอันนะมันซับบัลลอฮะวะรอซูละฮูใครก็ตามที่เขาด่าทออัลลอฮ์วะนิยาซุบิลละห์มีไหมคนด่าอัลลอฮ์พี่น้อง มี ใช่ไหมครับเอารอซูละฮูหรือด่ารอซูลของพระองค์เอากิตาบะฮูหรือด่าคัมภีร์ของอัลลอฮ์เอาชัยอันมินัลกุรอานหรือเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากอัลกุรอานเอาชัยอันมินซุนนะติรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือเพียงแค่ส่วนหนึ่งจากซุนนะห์ของท่านรอซูลด่านะ วะอันนะฮูยัรตัดดุอานิลอิสลามเขาจะตกจากศาสนาวะอินกานะยัมซะถึงแม้ว่าเขาจะล้อเล่นก็ตาม แสดงว่าศาสนาใช่เรื่องล้อเล่นไหม ศาสนาไม่ใช่เรื่องล้อเล่นวะไอนัลลซียกูลูนเชคบอกว่าแล้วไหนล่ะคนที่เขาพูดบอกว่าเชคถามนะไหนล่ะคนที่เขาอ้างว่าอินนะฮูลายัรตัดดุอิลลาอิซานาวามินกอนบิฮิหากว่าเราด่าทอสิ่งที่กล่าวมาข้างต้นวะนิยาซุบิลละห์ เราจะไม่ตกศาสนาตราบใดที่หัวใจของเราไม่ได้เนียดหรือเจตนาแบบนั้น แปลว่าหากว่าเราพูดเล่นๆน่ะ ไม่เป็นไร ไม่ตกศาสนามีคนพูดไหมมีคนพูดเชคบอกว่าฟาเราซับบัลลอฮะคนเหล่านั้นจะพูดบอกว่าถึงแม้ว่าคนคนหนึ่งจะด่าทออัลลอฮ์วะลิยาซุบิลละห์ด่าทอท่านรอซูลหรือด่าทออัลกุรอานมานะฮกุมอะลัยฮิอิลลาอิซากานะตะกอดะฮูเราจะไม่ฮุกมว่าคนคนนี้ตกศาสนาเพราะเขาไม่ได้มีเจตนาหรือเขาไม่ได้มีความตั้งใจหรือเขาไม่ได้มีความเชื่อแบบนั้นจริงๆ เพียงแค่พูดเล่นๆใช่ไหมครับมานะฮกุมอะลัยฮิมบิมุจัรรดิตตะกัลลุมอวิตตะลัฟฟุซอวิลฟิอลีเราจะไม่ฮุกมว่าการกระทำของคนคนนั้นทำให้เขาตกศาสนาเพียงเพราะคำพูดพล่อยๆ หรือคำกล่าวของเขาหรือการกระทำของเขาเชคถามบอกว่ามินไอนะอะตาบิฮาดัลกะลามิวะฮาดัลกอยดิคนที่พูดแบบนี้น่ะเขาเอาคำพูดนี้มาจากไหนล่ะที่ว่าไม่ตกศาสนาน่ะเขาเอากฎเกณฑ์ที่เขาว่ามาเนี่ยเอามาจากไหนในเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮุกม บอกว่าคนเนี้ยกลุ่มเนี้ย ที่ดูหมิ่นเหยียดหยามท่านรอซูลและบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยตกศาสนาเพราะการพูดเนี่ย และเขาก็พูดว่ากุนนานะคูดวานะนะอับพวกเราพูดเพราะพวกเราเนี่ย พูดเล่นเล่นเล่นเฉยๆทั้งที่พวกเขาศรัทธาต่ออัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์แต่เมื่อเขากล่าวถ้อยคำเหล่านี้แล้วเนี่ยอัลลอฮ์บอกกอดกะฟัรตุมพวกเจ้าได้ปฏิเสธแล้วบะอดะอีมานิกุมอัลลอฮ์ไม่ได้พูดว่าอินกุนตุมตะอะตะกีดูนะฮาซาพวกเจ้าปฏิเสธแล้วนะหากว่าพวกเจ้าเชื่อแบบนั้นจริงๆ อัลลอฮ์ว่าอย่างนั้นไหม อัลลอฮ์ไม่ได้พูดแบบนั้นใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้ทำให้พวกเรารู้ว่าเชคจึงสอนบอกว่าฉะนั้นไม่ว่าเรื่องใดก็ตามจำเป็นที่เราจะต้องทำให้ถูกเรื่อง ใช่ไหมครับและเราอย่าได้เข้าไปเพิ่มเติมสิ่งใดเข้าไปในบทบัญญัติหรือไปตัดทอนสิ่งใดหรือไปวางกฎเกณฑ์ว่าจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ จากตัวของพวกเราเองทำไมพี่น้องเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ถามถึงความเชื่อของเรา ว่าเราเชื่อแบบนั้นจริงๆไหมแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกให้รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ตกศาสนาฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อันตรายตราบใดที่ เราไม่ถูกบังคับ เช่นเอามีดมาจี้คอ เอาปืนมาจี้คอ แล้วก็บอกว่าให้ดูหมิ่นอิสลามถ้าไม่ดูหมิ่นฉันฆ่าแก อันนี้เราสามารถที่จะพูดโดยการที่เพื่อเป็นการปกป้อง ชีวิตแต่หัวใจจะต้องไม่ตามคำพูดนะ อันนี้ศาสนาไม่ตำหนิ แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีใครมาบังคับเราไม่มีใครมาขู่เข็นเราเลือกที่จะพูดถึงแม้ว่าจะล้อเล่นก็ตามนั่นแปลว่าสิ่งที่เราพูดอันตรายนะพี่น้อง ในบางครั้งบางทีเราเอาอัลกุรอานมาพูด เล่น ใช่ไหมมาพูดเป็นเรื่องเล่น ใช่ไหมครับบางทีก็อยากจะยกตัวอย่างเช่นซูเราะห์กอฟบางคนบอกในกุรอาน มีอะไรพี่น้องมีกีฬาไหม เราบอกกีฬาตรงไหนล่ะในซูเราะห์กอฟนั่นไงกอฟมีกอฟด้วยเห็นไหมนี่เรื่องเล่นไหมไม่ใช่เรื่องเล่นใช่ไหมครับบางทีเราเอาคำพูดแบบนี้มาใช้นี่เป็นอันตรายนะครับมันจะทำให้เราตกศาสนาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับ